โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านเลยนะครับมาวันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็ก EVO ตามสัญญากันนะครับว่ามันจะดีแค่ไหนนะมาหลังจากที่เรารีวิวพิวไปเนี่ย ขอพูดนิดนึงเกี่ยวกับพิวนะครับคือตั้งแต่ปิดพิวมาเนี่ย ผมรู้สึกผมย้ายไปเล่น ID พิวมากขึ้นนะปกติผมเล่นคลายเครียดผมก็จะเล่นใน ID หลักนี่แหละใช่ป่ะเอาตัวนั้นตัวนี้ไปเล่นนะครับแต่พอปิดพิวมาเข้าไปเล่นแต่พิวนะ ID หลักเก็บแจเสร็จปุ๊บย้าย ID ไปเล่นพิวเลยนะครับคือมันเล่นสนุกนะผมค่อนข้างชอบอะ ตอนนี้กำลังคิดเลยทำดีไหม <laughs> ตำนานคอร์สเนี่ยนะครับ มันดูเล่นสนุกดีนะครับ มาสำหรับวันนี้นะครับนี่แพ็คนี้เลยที่เราจะมาเปิดกันนะครับเป็น โครนะครับมีโครอยู่ในนี้นะน่าทำมากนะครับ แพ็ค EVO อยู่แบบไหนวะแป๊บหนึ่ง ขอดูอันนี้ก่อนนี่ใช่ไหม ใช่แพ็คนี้ไหม EVO นะครับสุดฮิต มี CL โอ้โหอันนี้มี EVO ด้วยวะเหรอวะ สวีท CL นะครับ 12% ซาโฮมีเอลโลนี่ไหมมีเอลโลนี่ ID หลักขอให้ได้เอลโลนี่นะครับ 4% ขอร้องแหละนะครับมีคอร์สแต่ไม่มีตัวตอนเนี้ยมาโคเราจะดูโคเท่าไหร่ 0.1 ก็มีโอกาสออกอยู่นะ โอ้โห ตัวอื่นนี่ เอ้ยยอมลา 1% อยู่เว้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมดูก่อนเกต้า 0.7 โอ้โหตัวเก่าแล้วยัง ให้ยากอีกเหรอมีอะไรน่าเอาอีกไหม มีแล้วอะเดส 0.3 เมเรียล 0.2 มา อะไรก็ได้นะครับ ขอเป็นแบบที่มันเล่นได้นะมาเดี๋ยวเราเปิดแพ็คแรกกันเลยนะ เพชรแทบหมดเลยครับโอ้โห 5,000 ถามว่าซื้อคุ้มไหมผมดูจาก rate เมื่อกี้นะผมว่าเก็บเพชรไว้ทำเว้นดีกว่าครับมันเลือกได้ด้วยว่าคุณจะปิดตัวอะไรนะ ช่วงนี้แบบ ยิ่งใช้เพชรเยอะในการปิดเว้นนะครับเว้นยากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวขอรับพวกนี้ก่อนจะหมดเวลาแล้ว เก็บเพชรไว้เยอะๆแบบ5,000 มันก็ ช่วยให้ปิดเว้นง่ายขึ้นอยู่นะ แต่ถ้าคุณอยากสุ่มอยากเสี่ยงนะครับอยากลุ้น อยากสนุกนะครับจัดได้เลยถ้าเพชรเหลือนะ 5,000 เพชรนะครับ 5,000 มีทอน 100 เพชรนะมาเปิดแพ็คแรกกันเลยนะครับสำหรับ การันตี EVO นะแพ็ค EVO สุดฮิตมาเปิดเลยตัวแรก นะครับอันนี้ไม่ใช่ ID หลักนะอันนี้อะไรก็ได้ โอ้โหว่าแล้ว ตัวแรกเลยนะครับตัวแรกในรายชื่อเลยมันดีไหมเนี่ย โอ้โห skill แต่ละ skill <laughs> โอ้โหเล่นอะไรได้เนี่ยจะชนะเขายังไงวะตัวนี้ไปข้ามอ่ะมาแล้วก็ ID ต่อมาเลยนะครับเราก็เปิดไปเลย 5,000 นะครับจัดไป เดี๋ยวลองเอาไปเล่นดูนะถ้าได้ตัวดีๆเดี๋ยวเราลองอัพไปเล่นดูดีกว่านะมันเล่นได้ไหมนะ ตัวดีๆนะแต่ถ้าแบบเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่ดีนะครับไป ซาโฮโอ้โห ID นี้ไม่ใช่มีแล้วเหรอวะซาโฮแป๊บหนึ่ง เหมือนจะมีแล้วปะวะโอ้โห มีแล้วด้วย 5,000 ฉัน โอ้โหเก็บไว้ทำจี้ไม่ดีกว่าเหรอวะไป ซวยนะครับเกลือไปอีก1แพ็คไปโอเคมาต่อกับ ID อีก ID เรานะครับผมอาจจะเปิดไม่ครบทุก ID ของผมนะเพราะว่าบาง ID มันเข้าไม่ได้ครับพอดีคอมเพิ่งซ่อมเสร็จนะ จำ ID ไม่ได้ครับมา สุดฮิตนะครับ EVO สุดฮิตจัดไป โอ้โหได้มันจะได้แต่ตัวเดิมๆเลยนะโอ้โหโคตรกากเลยแพ็คอะไรวะเนี่ยการันตี EVO แต่พวกนี้ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ ไปข้ามมาแล้วเราก็มาต่อกันเลยนะครับพอดีเราปิดผิวไป ID นี้เพชรเหลือน้อยนะครับนี่เหลือ 5,000 5,000 แทนที่จะเก็บไว้ทำจี้นะครับเราก็จัดอีกสักแพ็คเลยแล้วกันนะเผื่อได้ตัวดีๆมาเล่นนะครับ <laughs> ที่จริงไม่น่าซื้อหรอกไป 4,900 นะครับจัดไป มาเรามีพิวแล้วไม่ได้หวังอะไรมากหรอกนะครับมา เปิดหาการ์ดแบบเจาะรูนะครับเจาะรูใส่อัญมณี จีนี่เดี๋ยวไม่ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะอึ้งอยู่ไม่เคยเห็นหน้ามันนะไม่ค่อยเห็นใครเล่น อีโวจีนี่มันทำอะไรได้วะ recharge ฮะไม่ใช่เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอยลูกเต๋า ชาร์จพลังอ๋อบนหัวจะได้เหมือนบิสกิตหรือเปล่าวะ อ๋อ skill เหมือนบิสกิตเลย อธิบายเพิ่มเติม โห skill อันนี้คือมีแค่แปนเหรอ ผ่านจุดสตาร์ท 80% ไม่ใช่แปนด้วยมันคืออะไรวะมันคือผ่านจุดสตาร์ทและสร้าง landmark เพิ่ม ต้องใส่คู่กับแปนใช่ไหม หรืออะไรวะโอ้โหตัวอะไรเนี่ยจีนี่เก่งไหมนะครับช่วยคอมเมนต์ทีมันดีปะวะ แต่อ่านจาก skill ดูไม่น่าจะดีเลยนะครับไป ข้ามเลยแล้วกันมานี้นะครับถ้าจะซื้อต้องมีเพชรแบบนี้นะครับค่อยซื้อนี่เยอะๆแบบนี้ถ้าเพชรร่อยหรอไม่แนะนำนะครับเปิดมาได้ของกากๆนะ ไป รู้ว่ากากแต่เราก็ยังซื้อนะมาและซื้อทุก ID ด้วยจัดไปนะครับ <laughs> ไป แต่ที่จะเก็บเพชรไว้ปั้น ID กูก็โอ้ นี่ไงวิธีปั้น ID <laughs> โอเค ได้ตัวนี้มาปั้น ID ก็โอเคนะ เจาะรูให้การ์ดปั้น ID อ่ะไปข้ามมาพี่โครต้องมาแล้วแหละ 0.1 นะครับเปิดตั้งหลายรอบขนาดนี้ มันต้องมาบ้างแหละเดทเรามีแล้วเราไม่ต้องการนะครับไม่ต้องออกมานะเดท ID นี้มีแล้วนะไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมา ไม่อยากได้ไม่อยากได้โอ้เอามาเอาชีเอลมาดิ นะจัดไป โอ้โหแล้วมันมาจริงโอ้ยโคตรกากเลยวันนี้ มีใครเปิดได้เลยดีๆบ้างไหมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับโอ้โหผมนี่โคตรเกลือเลยไปข้ามอ่ะส่วน ID นี้มีโครเลยนะครับไม่ต้องออกมานะ 0.1 อ่ะไม่อยากได้นะครับมีแล้วมา เราขอตัวอะไรก็ได้ที่เรายังไม่มีนะจัดไป 4,900 นะครับ เพชรลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าใส่เกลือมาขนาดนี้ลดราคาแพ็กก็ได้นะ GM นะครับมันผมรู้สึกว่ามันแพงไปอ่ะ อันนี้ก็ไม่เคยได้การ์ดทองเลย3ดาวหรือว่ามันไม่มีวะในแพ็ค ไป EVO แพ็คตัวละครสุดฮิตนะครับ EVO ที่หลังเอาแพ็คตำนานมาขายเลย จันเจ้าเอ้ยมันไม่ค่อยออกเลยนะดีปะวะ มีทอยเต่าแม่นคุ้มเต่านะครับไม่มีเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อก่อสร้างอัปเกรดแลนด์มาร์ค 40% ทอยอีกครั้ง อ๋อสร้างแลนด์มาร์คนี่เอง แล้วก็ยกเว้นค่าประทาง1ครั้งโอ้แล้วก็มีอะไรอีกเมื่อก่อสร้างนะครับดูจ่าย10เท่าเลยนะ ทุกวันนี้เขาจ่าย5เท่ากันหมดแล้วนะครับอันนี้ผ่านกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เมื่อตกเมืองฝ่ายตรงข้าม60ไอรับ marble ดีเหรอวะมันเอาอะไรฆ่าเขาเนี่ยข้ามนะครับ skill ตัวมันเก่ามากแล้วผมจันเจ้าอุ้ย เราเปิดแพ็คเมื่อกี้เหมือนจะได้ของดีกว่าปะวะแป๊บหนึ่ง มันคือตัวอะไรเมื่อกี้เนี่ย EVO ด้วยนะ อันนี้คือเมื่อก่อสร้าง แปนนะครับ85เอ้ย8535นะครับ แล้วก็มี ตกแลนด์มาสร้างเครื่องหมายกากบาทใช่ไหม เมื่อเริ่ม turn โดดอ๋อเหมือนมีดดาวกระจายนะครับ อุ้ยไอตกพื้นที่ของฉันเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามเป็นหุ่นกระบอก โอ้ยสาบหุ่นกระบอกแล้วก็ติดเป้าไอเครื่องหมายเลยนี่ว่า แล้วก็มีชาร์จโล่ เป็นตัวเรียกในแถวเหรอ skill โจมตีมีนะแต่ว่าต้องพึ่งจี้เยอะพอสมควรนะครับแต่ยุคนี้ก็ไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้แล้วนะครับไปข้ามโอเคตอนนี้ก็อยู่กับ ID หลักของเรานะครับที่จริงอะ ID หลักผม <laughs> ไม่อยากมาผ่านเพชรกันอะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าตัวละครเราก็มีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ไอ้พวกตัวเก่าๆอะเรามีเยอะแล้วนะเลยไม่อยากซื้อ <laughs> มาของกากๆเต็ม ID เลยนะครับสำหรับ ID หลักมาซื้อขยะเพิ่มอีกชิ้นคงไม่เป็นไรหรอกไปจัดไปนะครับเดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ก็ได้ลงลีกแป๊บเดียวนะครับ ID หลัก ได้เพชรมานะไป เดี๋ยวเราจัดเลยแล้วกัน เดี๋ยวรับเพชรก่อนวันนี้มีเพชรแจกไหมไม่มีสงสัยเรารับหมดแล้วครับ ID หลักไม่ขออะไรมากขอเอโรนี่ได้ไหมคือคอร์สมันดองมา ในคลังนานแล้วอะ เอโรนี่แล้วกันนะ ไม่มีตัวให้ใส่อะ มีคอร์สนะแต่ไม่มีตัว ใช้สูตรเอโรนี่เอโรนี่เอโรนี่ไป ดอกนี้แหละ โอ้โหอีโวซิส เอามาทำไมตัวเก็บแจเราเยอะแยะแล้วนะครับ โอ้โหแต่ถือว่าดีนะ ดีมากเดี๋ยวเราอัพอีโวซิสไปลองเล่นกันเลยดีสุดแล้วในวันนี้เนี่ยได้ตัวเนี่ย อีโวซิสนะครับสำหรับ ID หลักเดี๋ยวเราลองอัพไปเล่นเลยดีกว่าปะโอเคอัพเสร็จผมก็จัดเซตประมาณนี้นะผมไม่เคยเล่นซิสนะไม่ใช่ main ซิสด้วยนะครับไม่รู้ว่า เขาเล่น step ไหนนะครับเดี๋ยวเราเล่นด่านโลกแล้วกันนะ เพราะว่าไม่อยากเจอคนโหดมากนะครับเดี๋ยวตายมา เขาบอกว่ามันเป็นตัวเก็บแจผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ มันเล่นยังไงนะแบบปกติไม่ใช่เอาตัวประเภทนี้ไปเล่นนะส่วนมากผมก็จะเจวอลกับฮิลดาเอาไปเก็บแจนะ นี่ไงเก่งกับพวกนี้แหละมามันเลยเราทีนี้จัดเต็มเลยครับ one turn โชว์เลยปะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น เย้
นี่โอ้โหสูสีกันอยู่นะครับ
คนแรก
เรากับเขาเนี่ยจี้เขาอัพเต็มหมดเราก็อัพเต็มหมดนะครับมาน่าจะไหวอยู่ก่อลอยฟ้าเราไม่ออกเลย10สวย
Double
แต่เรายังแม่นเว้ย ถ้าก่อลอยฟ้าออกจะเล่นข้างหลังนะครับ ไอ้นี่ออกไหมนะ
ตาฉันแล้ว
สวย ทอย2
Double
เราไม่มี double wing นะครับ นี่ก็เพิ่มเข้ามาอีก
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำไม่ออกทำไงดีวะ
ตาฉันแล้ว
ไปเล่นเลย
3
เขาเล่นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ
11
โอ้โหเขาทอยไปนู่นแล้วครับ11
ตาฉันแล้ว
12ครับ
Double
สวย
12
ผมไม่มีจี้ค้อนในประเทศอะถ้ามีน่าจะดีกว่านี้
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค หลุมดำออกแล้ว ทอยพลาดแต่ไม่เป็นไรเรามีเกาะลอยฟ้า เก็บแจตัวเก็บแจครับนี่เราเก็บได้แล้ว6แจจัดไปนะครับขออีกตาหนึ่งแล้วกันนะก็เจอคนเดิมอยู่ดีนะครับมาตานี้เราขอแก้มือหน่อย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ขอก่อน
ได้เล่น
โอ้โห รอเขาเล่นอีก จีลิงทั้งนั้นเลยนี่ อันนี้เซตฟรีแต่ก่อนหรือเปล่าเนี่ย แจกมาพร้อมกัน
11
เขาทอน11เหมือนเดิมอีกแล้ว แม่นเกิน โอเคก่อนลอยฟ้าเราออกว่ะ
Double 12
ลงนี่ครับ บึ๋มโอ้โหไปข้างๆออกดีอยู่นะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
2
Double 2
สวย ไปในแถว 50% อู้
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปในแถว 50% ออกดีเวอร์ นะครับตัวเพิ่งอัพหรือเปล่ามันเลยออกดี one turn นะครับ ผู้เก็บแจได้ดีจริงๆ <laughs> แต่เขาใส่กันวิกมาเราทำไงเนะ เรียบร้อยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคโอเคเล่นโอเคอยู่ ใช้แบบเก็บแจแบบเร่งด่วนน่าจะใช้ได้นะ น่าจะเก็บแจเร็วกว่า J1 นะเพราะ J1 มันต้องรอพระจันทร์ชาร์จใช่ไหมบางทีผมทอยมันยังไม่ชาร์จเลยทอย 2-3 รอบยังไม่ชาร์จนะครับโอเค แต่ปกติผมก็ฮิวด้าแหละนะแต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะครับมีตัวนี้เข้ามาใน ID ก็ถือว่าดีนะครับในราคา 4,900 ได้ตัวนี้ก็โอเคอยู่นะไม่ถือว่าแพงนะครับ ถ้าได้ตัวนี้นะแต่ถ้าได้ชีเอลไอตัวที่ผ่านมาที่เราเปิดได้อันนั้นไม่โคตรไม่คุ้มเลยครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำคอนเทนต์กับผิวอีกดีกว่าครับตีผิวเดี๋ยวเราลองเอาไปเดี่ยวสีกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะมันน่าจะมันแน่เลยเดี่ยวสีคือโดด2ที ทั้งแถวนี้แทบจะเป็นของผิวหมดเลยนะเดี๋ยวเราลองเอาไปเล่นดีกว่านะครับไล่ระบายให้หมดเลยไปสำหรับวันนี้นะครับเจ๊งนะใครที่จะซื้อผมว่าอย่าดีกว่าถ้าเพชรคุณไม่เยอะจริงไม่เหลือจริงอ่ะ อย่าซื้อเลยครับมันไม่ได้ของดีหรอกมันไม่คุ้มนะครับเก็บ 5,000 ไว้ทำเว้นดีกว่าคุณเลือกเอาเลยว่าคุณอยากเอาอะไรนะครับถ้าทำเว้นอ่ะแต่นี่คุณต้องมาสุ่มเอาไงว่าอาจจะได้ตัวดีหรืออาจจะได้ไม่ดีอะไรเงี้ย ก็เก็บเพชรไว้ดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย